สวัสดีครับผม พบกับเราครับพังสมหญิงพังสมโอครับวันนี้นะครับผม ก็ได้ลงสับปะรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เอาพี่สมโอไป ไปมัดนะครับที่ป่านะครับผมวันนี้น้องสมโอนะครับไม่ได้ไปน้ำมูลนะครับ วันนี้ก็ ว่าจะเอาน้องสมหญิงเราไปนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็นะครับผมวันนี้ก็ช้าหน่อยนะครับช้าหน่อยนะครับผม วันนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะครับนี่ อ่าสวัสดีแล้วน้องสมหญิง ดังๆ สวัสดีค่ะแล้ว อีก บนสูง เยี่ยม เยี่ยมหน่อยเยี่ยม บนสูง action หน่อยบน โอเคครับ ก็วันนี้นะครับเสร็จภารกิจแล้วนะครับลงจากอ่าสับปะรดรถ ลงสับปะรดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ก็ต้องขอบคุณนะครับ อ่าพ่อของบัวบานนะครับควานเสือควานสิงห์นะครับที่ช่วยเหลือชาวช้างตกงานนะครับของหมู่บ้านสลานะครับวันนี้ก็ได้กันกินกันทุกเชือกนะครับวันนี้ก็สามสิบกว่าเชือกนะครับสามสิบกว่าเชือกนะครับ ก็ควานเสือควานสิงห์ก็ได้จัดให้มาหนึ่งคันสิบล้อนะครับมาจากพัทยานะครับผมก็ เดือนนี้ก็ควานเสือควานสิงห์ก็ให้อาทิตย์ละคันนะครับอาทิตย์ละคันนะครับผม เออ ก็เดือนนี้นะครับฟานเสือฟานสิงห์นะครับ ก็ให้อาทิตย์ละคันนะครับอาทิตย์ละคัน ก็มาจากพัทยานะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ เอฟ ซี จากช่องอ่า ควานเสือควานสิงห์นะครับช่องอ่า Elephant Thailand นะครับ พ่อของบัวบานนะครับที่ช่วยเหลือชาวช้างตกงานนะครับผม ก็เดือนหนึ่งก็เดือนนี้เขาจะให้มานะครับผม อาทิตย์ละคันนะครับอาทิตย์ละคันก็ต้องขอบคุณมากครับที่ช้างได้กินอิ่มนะครับวันนี้นะครับผม ก็อาทิตย์หนึ่งก็ครั้งหนึ่งก็สุดยอดแล้วนะครับผมผมผม เขาก็ถือว่าสุดยอดนะครับที่ช่วยเหลือชาวช้างตกงานนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับควานเสือควานสิงห์นะครับที่ ยามลำบากก็ยังไม่ทิ้งช้างด้วยกันนะครับควานช้างด้วยกันนะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับผมต้องขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี จากช่องอ่า Elephant Thailand นะครับที่ช่วยเหลือ พวกเรานะครับผม <coughs> นี่ครับวันนี้นะครับน้องสมหญิงเราน้องคนสวยเรายังไม่ได้ไปน้ำมูลนะครับเพราะว่า ยังทำภารกิจยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จนะครับ ก็เพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จก็มา มาดูแลเขาหน่อยนะครับก็จะพาเขาไปนี่เลยครับผม ถ่ายคลิปเสร็จก็จะพาเขาไปลงน้ำมูลนะครับเมื่อวานก็พาน้องส้มโอไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาน้องคนสวยเราไปหน่อยนะครับออก ออกกำลังกายหน่อยครับยืดเส้นยืดสายนะครับสลับสับเปลี่ยนกันวันคนละวันนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ได้กินอิ่มเลยนะครับพี่สมหญิงน้องสมหญิงกับพี่ส้มโอนะครับผม ก็ได้กิน ตั้งสับปะรดแล้วก็อ้อยแล้วก็ยานีเปียนะครับวันนี้ครับอาหารอร่อยมากเลยนะครับอาหารอร่อยมากเลยนะครับนี่ วันนี้นะครับ วันนี้อาหารอร่อยมากเลยนะครับพี่ส้มโอ กับน้องสมหญิงเรานะครับทั้งสับปะรดทั้งยาเนเปียนะครับ วันนี้ได้กินนะครับ นี่ครับประมาณเที่ยงนะครับนี่ ก็เขาได้อยู่ร่มต้นไม้นะครับสองต้นนี้ครับต้นสะเดานะครับนี่ยามถึงเที่ยงนะครับผม ถ้าแต่อยู่ฝั่งนี้ก็ร้อนหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีต้นไม้นะครับที่อยู่ที่กินของเขาก็จะประมาณนี้ครับของน้องสมหญิงเรา แต่พี่ส้มโอเราอยู่กลางแดดเลยนะครับต้องผูกไว้แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีต้นไม้นะครับหลังบ้านนะครับผม ก็วันนี้ให้เขาไปอยู่ที่ร่มหน่อยนะครับอยู่ที่ป่านะครับขึ้นไปเมื่อกี้นะครับขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนน้องก็อยู่ตรงนี้นะครับ ทั้ง นี่ตอนเย็นก็ผูกไว้ตรงนี้นะครับ อ่านี่ที่อยู่ที่กินของเขานะครับของ น้องสมหญิงเรานะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมที่ อ่าพ่อควานนะครับไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับไม่ได้ตอบคอมเมนต์มาหลายวันแล้วนะครับน้องก็ไม่ว่างนะครับ บางที อ่าบางทีก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับก็แค่กล้วยก่อน
เคยมาเลยครับนี่
ฮะ
โอ้เป็นมายังไงครับนี่
กัดแคกก่อน กัดแคกตี
เปิดหาแก้สิ
จีจีโบ
ไอ้เสือพุ่งยืด
จะหาจีกจี
อันน่ะ อันน่ะสิ ก็กระตุ้นสิ
แน่นโบ
อาจจะไม่อยู่ด้วยเนาะ แต่ตอนนี้ก็บดินกันเนาะแต่ฟื้นได้หน่อยเดิน
จะหาจีกจีฮะ
แม่เสือพุ่งยุ่งเลยสิ
วงให้กัวสุกลางตุ
ผมมองกัน
เออ
เดี๋ยวที่พวกมัน ไปก็กระตุ้นไอ้กระตุ้นก็กระตุ้นเลย
ไอ้ anh chị bố nó kia bòi đại chị tù là tù đi người phải chị tiểu.
เห็นแล้ว
<laughs>
ตัวดวงแต่เล็กไปคือดวงแต่เล็กก็ร่างไว้ ดันอยู่เลยฮะให้
จี้เท่ไหนจี้หรือไม่จี้แม่นบ่ นี่นะครับ ก็ ที่อยู่ที่กินของเขานะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับก็บางทีครับพอฝานไม่ได้ติด ไม่ได้ <coughs> ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับก็บางทีไม่ได้ตอบนะครับไม่ได้ตอบมาหลายวันเลยนะครับ ก็น้องๆก็ไม่ว่างบางทีพวกบางทีผมก็ไลฟ์สดช่วยควานต้นนะครับที่หมู่บ้านศาลานะครับช่วยเหลือชาวช้างตกงานนะครับ <coughs> ที่หมู่บ้านศาลาเลยผมบางทีก็ถึงสองทุ่มนะครับสองทุ่มกว่าบางทีผมก็ไม่ได้ตอบนะครับน้องก็นอนแล้วก็ไม่กล้าไปนะครับผม ก็ นะครับเมื่อวานก็ หนึ่งทุ่มนะครับไลฟ์สดขายผลไม้ขายออนไลน์นะครับช่วยช้างตกงานหมู่บ้านศาลานะครับก็หลายเชือกนะครับผม ทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบกว่าเชือกนะครับยี่สิบเก้าเชือกนะครับผม ครับเมื่อวานก็ถึง หนึ่งทุ่มนะครับ บางวันก็สองทุ่มกว่านะครับบางวันก็สองทุ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับบางทีก็ไม่ได้ตอบนะครับต้องขอโทษขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผู้ติดตามด้วยนะครับผม อ่า บางทีผมก็ไม่ได้ตอบนะครับไม่ได้ตอบ นี่นะครับก็วันนี้นะครับว่าจะไปน้ำมูลนะครับพอดีมี อ่าเพื่อนๆนะครับน้องๆมาบอกเมื่อกี้ว่าจะพาน้องไป ที่วัดป่าเจียงนะครับไปวัดป่าเจียงนะครับ มีงานอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวก็จะพาไปนะครับนี่ วันนี้เขาจะพานะครับ ก็เลยว่าจะเอาน้องสมหญิงเราไปนะครับ ว่าจะเอาน้องสมหญิงเราไปนะครับไม่รู้ เราจะพาไปทำอะไรนะครับวันนี้ก็เดินจะพาไม่ได้ไปน้ำมูลเลยนะครับหยุดไปน้ำมูลนะครับ ว่าจะไปที่นู่นนะครับ พาไปนู่นเลยนะครับก็ นี่ครับวันนี้จะร้อนหน่อยครับถ้าอยู่แบบนี้ทั้งวันก็จะร้อนหน่อยนะครับก็เลยต้อง สลับสับเปลี่ยนกันนะครับผม ไปน้ำมูลนะครับ บางทีพี่สมโอไปนู่นเราก็ต้องเอาน้องสมหญิงเราเข้าป่านะครับไม่ได้เอาไว้ที่นี่นะครับไม่ได้เอาไว้ตรงนี้นะครับ ต้องไว้ที่ป่าที่ร่มนู่นครับจะจะมีต้นไม้เยอะๆนะครับ อ่าเป็นป่าดงไทรทอนะครับต้นไม้จะมีกินเยอะนะครับผม นี่นะครับ โอ้กินอย่างอร่อยเลยนะครับวันนี้อิ่มนะครับวันนี้ได้ต้นสับปะรดกินนะครับผม มีทั้งอ้อยนะครับแล้วก็หญ้าเนเปียด้วยนะครับหญ้าเนเปียด้วยนะครับผม กินแบบอร่อยเลยนะครับวันนี้น้องสมหญิงเรากับพี่สมโอนะครับ ก็ต้องขอบคุณควานเสือด้วยนะครับควานสิงห์นะครับพ่อขอบงบานนะครับผมจากช่อง Elephant Thailand จากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับจากช่อง Elephant Thailand ของเขานะครับที่มาช่วยเหลือพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ <coughs> ได้กินนะครับก็ได้กินทุกเชือกนะครับ อืมได้กินกันทุกเชือกเลย ครับ ได้กินกันทุกเชือกเลยสมหญิงเรานะครับน้องคนสวยเราเดี๋ยววันนี้จะพาไปวัดนะครับ ก็มาจากวัดป่าเจียงก็หลายเดือนแล้วนะครับยังไม่ได้ไปนะครับวันนี้ลองจะลองไปดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าน้อง ไปที่นู่นนะเป็นยังไงนะครับนี่ก็ได้กินแล้วนะครับได้กินแล้วแม่แม่ เอฟ ซี ได้กินสับปะรดแล้วนะครับวันนี้ นี่ครับ อร่อยจริงๆเลยนะดูการเคี้ยวครับโอ้สุดยอดมากเลยครับน้องสมหญิงเราน้องคนสวยเรานะครับ วันนี้อดเล่นน้ำมูลเลยนะครับเล่น อาบน้ำสายนะครับวันนี้น้ำสายดีกว่า <laughs> อันนี้นะครับจะพาอาบน้ำสายแล้วน้องสมหญิงเรานะครับ นี่ คนสวยเรานะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พังสมหญิงกับพังสมโอด้วยนะครับแล้วก็ผมด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยฝากติดตามด้วยครับ ก็น้องนะครับได้ผสมได้เก้าเดือนแล้วนะครับผมเก้าเดือน นะครับวันที่หนึ่งก็ครบเก้าเดือนพอดีนะครับ นะครับก็ติดตามหน่อยนะครับว่า จะมีทายาทไหมครับจะมีตัวเล็กไหมครับนี่เพราะว่าเราเคยมีมาแล้วนะครับ ก็ อยากให้แม่แม่ เอฟ ซี ช่วยติดตามหน่อยนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็อยากฝากเพียงไว้เท่านี้แล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามทางช่องฝั่งสมหญิงกับฝั่งสมโอด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม อ่าสวัสดีค่ะแล้ว ดังๆ เคี้ยวอยู่นะครับไม่ดังเลยนะครับเอาไม้ดิ เอาไม้ ดังๆหน่อย ดังๆ โอเคครับอ่ะ เดี๋ยวจะให้เก็บฟุตบอลเก็บได้ไหมนี่ อ่ะเก็บมา เก็บ เก็บบนสูง บน เออบนสูง มาให้หน่อยอ่ะ อ่ะ ให้ เออขอบคุณค่าแล้ว ดังๆเดี๋ยวเอาใหม่นะเดี๋ยวเก็บใหม่ดิ เก็บได้ไหม เก็บ เก็บบนสูง action อ่าลองปะเอาทิ้งดิปะลงปะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับเอาใหม่ ทำได้ไหมนี่อ่ะชุดบาส อ่าแต่ก่อนก็ชุดบาสเป็นนะครับอ่ะบนสูงบน สูง ปะเอาโยน โอเคครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมอ่าทดสอบดูว่า ความจำก็ยังจำได้ไหมยังจำได้นะครับ เหลือแค่เต้นนะครับยังเต้นไม่ได้เลยนะครับกับฮูลาฮุปนี่ อ่ะขอบคุณแล้วขอบคุณ เอฟ ซี แล้ว ดังๆหน่อย โอเคบนสูง action บน ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม